สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะพา ทุกท่านนะคะ มาดูดวง เกี่ยวกับความรักเช่นกัน จะดูว่าคุณอยากรู้ไหมคะว่าคุณจะมีโอกาสได้แฟนชาวต่างชาติไหมนะคะ ก็กฎการเล่น ทายไพ่ก็คือมีไพ่3กอง นะคะเนี่ย3กองนี้นะคะ ให้คุณเลือกก่อนเลือกขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ที่คุณศรัทธานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อองค์ใดก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะคะ หรือว่าเทพเจ้าองค์ใดที่คุณศรัทธาอยู่ คุณก็ ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งที่คุณ ศรัทธาเคารพนะคะ ขอให้คุณนั้นได้เลือกไพ่เลือกคู่ เลือกคำตอบที่เป็นของคุณจริงๆ คือ1 2 3เนี่ยมันจะมีเป็นของคุณนะคะ ก็คุณเลือกเอา เลือกแล้วก็เลือกเลยนะคะ เพื่อว่ามันเป็นดวงของคุณไงคะ คุณจะเล่นคุณต้องแฟร์นะคะ ไม่ใช่ว่าเลือกกอง1กอง2อะไรเงี้ยไม่พอใจก็เลือกใหม่อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะคะ ก็คือว่า นี่ค่ะ คือเป็นเขาเรียกว่า fair game กับตัวเองนะคะ fair game กับตัวเองแล้วก็ดูว่าคำทำนายที่คุณเลือกจะเป็นจริงไหมคะ นี่คือกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3ให้คุณเลือกเลยค่ะ คุณจะเลือกกองไหน ถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ ไม่จบนะคะ คุณก็ต้องไปฟัง เป็นคลิปที่จะตัดไว้ให้ว่าเลือกคุณจะมีเนื้อคู่เป็นคนต่างชาติ คุณจะได้คู่เป็นคนต่างชาติไหม ใบกองที่1กองที่2กองที่3นะคะ จะตัดไว้ให้เป็นคลิปแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ดูช่องทางเป็นคลิปสั้นนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราก็ไปทำนายกันนะคะ มาค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ กองที่1คุณเองนั้นมีสิทธิ์ ได้ทั้งมีคู่ได้ทั้งต่างชาติแล้วก็คนไทยนะคะ แล้วก็โดยพื้นดวงเนี่ยคือ ก็ หนุ่มแก่สาวแก่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ นะคะ ก็จะ รักคุณน่ะนะคะ คุณมีดวงได้หมดแหละค่ะ ทั้งหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยกลางคนวัยรุ่นอย่างเงี้ย คุณมีสิทธิ์ได้คู่รัก ทุกวัยนะคะ แล้วก็คู่รักคุณ เป็นได้ทั้งต่างชาติและก็คนไทย คุณมีโอกาสได้แฟนต่างชาติไหมก็มีค่ะ แต่สิ่งหนึ่งจะบอกก็คือคุณจะได้แฟนดี นะคะ แฟนดี แฟนเป็นคนมีบุญ แฟนเป็นคนมีทรัพย์สมบัติ นะคะ ถ้าคุณอยู่กับคน ได้แฟนเนี่ย ดวงชะตาที่คนเลือกไพ่กองนี้นะคะ คือไม่ว่าจะต่างชาติหรือคนไทยคุณได้แฟนดีหมดเลยค่ะ นะคะ แฟนคุณหาเงินเก่ง หมุนเงินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนจิตใจดี เป็นคนรักเด็ก นะคะ แล้วก็เป็นคนชอบช่วยเหลือคน เป็นคนใจบุญด้วย แล้วก็มีทรัพย์สมบัติ แล้วก็เป็นคนทำงานทำการเก่ง เป็นคนมีกลยุทธ์ จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ เขาจะไม่เสียเปรียบใคร และเขาจะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวได้เสมอ แล้วเขาเป็นคนแบบว่า ฉลาด มีช่องทางทำมาหากิน มีสติปัญญานะคะ เขาจะไม่เคยพ่ายแพ้ให้ใคร ไม่ว่าจะเกมเล็กเกมใหญ่ นะคะ ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย ถือว่า เป็นคนที่ ดวงดีมากนะคะ ก็อยู่ที่ว่า เนื้อคู่ของคุณล่ะค่ะ ว่า จะเกิดเป็นคนไทยหรือว่าจะเป็นคนต่างชาติ แต่ที่จะบอกให้รู้ก็คือว่าไม่ว่าจะต่างชาติหรือคนไทย คือคุณได้แฟนดี คุณได้แฟนมีสตางค์คุณได้แฟนมีบุญ คุณได้แฟนเก่ง มีสติปัญญา และเหนือสิ่งอื่นใดเขาจิตใจดีรักครอบครัว รักเด็กนะคะ อยู่ด้วยกันอาจจะมีลูกมีหลานเยอะ แยะ แล้วก็มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือค่ะ อันนี้จบคำทำนายกองที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็มาต่อกองที่สองเลยนะคะ อันนี้คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สอง กองที่สอง กองที่สอง คุณก็ มีโอกาสค่ะ ได้แฟนต่างชาติเลยนะคะ แต่ว่า แฟนต่างชาติของคุณคนนี้นะคะ คุณจะเจอกันในทาง แบบว่า ออนไลน์นะคะ จะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอตัวกันจริงจัง แล้วถ้าเกิดว่าถึงขั้นลงหลักปักฐานหรือว่าจริงใจคุณจะต้องเป็นฝ่ายไปหาเขา นะคะ จะไม่ได้เจอกันก่อน คุณต้องเป็นคนไปหาเขา จะเจอกันในทางออนไลน์นะคะ คุณมีโอกาสได้แฟนต่างชาติค่ะ ได้เจอกันในทางออนไลน์ สำหรับ แฟนของคุณต่างชาติคนนี้นะคะ ก็เป็นคนสไตล์สบายๆรักสนุก แล้วก็แต่เขาเป็นคนมีตรรกะเหตุผลนะคะ แล้วก็เขาจะทำงานเป็นอาชีพ ที่ดี นะคะ เป็นพวกที่ว่าพวกนักคณิตศาสตร์นักการแพทย์อะไรพวกนี้เรื่องนี้แต่ว่าเขาทำงาน และเขาก็ balance งานกับชีวิตได้เขาไม่เครียดนะคะ แต่ถามว่าชีวิตคุณอยู่กับเขาก็จะมีแต่ความสุขนะคะ กินหรูอยู่สบาย เที่ยวไป ต่างประเทศ แล้วก็มีโอกาสที่จะว่าเขาจะ ส่งเสียคุณนะคะดูแลคุณอย่างดี คุณมีโอกาสได้แฟนดีเป็นคนต่างชาตินะคะคนที่เลือกไพ่ใบที่สองเนี่ย ได้แน่นอนแต่จะได้ทางออนไลน์นะคะมันยังไม่ได้เจอตัวนะคะถ้าคุณจะเจอตัวถึงขั้นที่คุยกัน ก็มีโอกาสที่เขาจะให้คุณเป็นฝ่ายไปหาเขาถ้าถามว่าเขาก็ทำงานดีละค่ะนะคะคนต่างชาติคนนี้อาจจะเป็นหมอเป็นครูหรือว่าเป็นนักคณิตศาสตร์นะคะ เนี่ยเขาทำงานดีแต่เขาก็จิตใจดีรักเพื่อนฝูงมีสังคม นะคะชีวิตสุขสดใสนะคะจังเป็นวัยที่แบบว่า คู่ของคุณนะจะเหมาะคุณก็คือ เป็นคนวัยเดียวกันพูดอะไรคอแบบสนุกสนานเฮฮาอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็ราบรื่น นะคะอันนี้ก็คือจบคำทำนาย สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะคุณได้แฟนต่างชาติ แน่นอนได้บินไปหาเขาด้วยนะจ๊ะ นี่ก็มาไพ่ กองที่สาม นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สาม นะคะ คุณได้แฟนต่างชาติ นะคะ แต่คุณจะได้แฟนต่างชาติที่มาทำงานในเมืองไทย ถึงขั้นได้ตกแต่งงานกันนะคะเขาอาจจะมาเที่ยวก็ได้หรืออาจจะมาทำงานหรือว่าเกี่ยวกับพวกงานโรงแรมร้านอาหารหรือไม่ก็เขาอาจจะเป็นพวกที่ว่า ทำบล็อกทำอะไรเกี่ยวกับอาหารสตรีทฟู้ดอะไรพวกนี้นะคะเนี่ยหรือว่าเป็นพวกนักท่องเที่ยวแต่ว่าเขาชอบสไตล์อาหารไทยหลงรักเมืองไทยเนี่ย ต่างชาติคนนี้ถ้าคุณเจอนะคะคุณเจอที่ผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ยได้แฟนต่างชาติแต่เป็นต่างชาติที่เข้ามาใช้ชีวิตหรือว่าท่องเที่ยวในเมืองไทยไม่ได้เจอกันในที่ว่า อินเทอร์เน็ตนะเจอตัวจริงอันนี้นะคะคุณเดินเดินอยู่อาจจะไปสะดุดกับเนื้อคู่ของคุณตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ คนนี้เขาไม่ได้ไปท่องเที่ยวตามที่ว่าโคจรนะเขาท่องเที่ยวแบบว่า ร้านอาหารโรงแรมสตรีทฟู้ดวัดวานี่เขาไม่ไปเที่ยวแบบว่าบาร์ผับอะไรอย่างนี้นะคะ คุณต้องเข้าใจใหม่นะคะ ไม่ใช่ อาจจะมีก็ได้ค่ะ ที่ว่าเขาอาจจะไปเที่ยวก็ได้ อาจจะเจอก็ได้ตามสถานที่ ผับบาร์ก็มี แต่ว่าพื้นดวงของเขานี่เขาเป็นคนที่ชอบศิลปะวัฒนธรรมไทย ชอบอาหารไทย แล้วก็ชอบท่องเที่ยวเมืองไทย ถ้าคุณได้เจอเขามีโอกาสสมหวังถึงขั้นแต่งงานนะคะ แต่ว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยนะคะ เพราะเขารักประเทศไทยนะคะ อาจจะพาคุณไปเที่ยวเมืองนอกมั่ง แต่ว่า ก็จะ ไม่บ่อยครั้งนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะได้แฟนต่างชาติแล้วจะไปอยู่เมืองนอกนี่นะคะ ไพ่ใบนี้ก็บอกคุณเลยว่าคุณจะอยู่แต่งงานกับคน ต่างชาติและได้อยู่เมืองไทย เพราะต่างชาตินี่คนนี้นะคะ หลงไหลวัฒนธรรมไทย แต่เขาก็รักสาวไทย เขาก็ มาไทยครั้งนี้ นะคะ อาจจะเจอเนื้อคู่อย่างคุณก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่3กองที่3นี่นะคะ ก็ลองดูนะคะ ภายใน 3 เดือนนี้คุณอาจจะเจอก็ได้สำหรับผู้ที่ เลือกไพ่ กองที่3นี้นะคะ ว่าไม่นานนะคะ คุณจะได้เจอแฟนของคุณแน่นอน เพราะว่าเขาอยู่ในเมืองไทย นะ หรือว่ากำลังจะเดินทางมาเมืองไทย นะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่3คุณได้แฟนต่างชาติค่ะ ก็เราจะจบคำทำนายชุดว่า คุณจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติไหมเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบพระคุณที่รับชม คลิป แล้วก็หวังว่าจะกดติดตาม ถ้าเกิดถูกใจก็กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าถูกใจหรือว่าเลือกไพ่กองไหน ให้ผู้ทำนายได้รู้ แล้วก็ลุ้นไปกับ ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ทุกๆท่านได้สมหวังอย่างที่ต้องการทุกคนเลยค่ะ ขอให้ไพ่นี้เป็นใบนำทางให้ชีวิตคุณพบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ